เมื่อไหร่ก็โอ้โหเมื่อกี้5แต้มก็สวยแล้วเรียกมา4แต้มอ้าวสวยอีกแล้ว
4 แต้ม
เจ้า3แต้มค่ะทุกคนค่ะเอ้ยเราต้องไล่กลับคืนมานะ รอบนั้นก็คือเจอโอ้โหคูณ3ไปเรียมเนาะเซียนโอ้โหจำหนับเลย ตอนนี้ตรงนี้คือสู้ไม่ถอยแล้ว เพราะว่าต้องเรียกคืนมาอุ้ยก้าวหลังสวยเลยนั่นสวย
9 แต้ม
ไล่กลับมาแล้วนะทุกคนนะอุ้ยเกือบเท่าทุนละเกือบได้ทุนแล้วค่ะทุกคนค่ะรอบนี้ก็กินรอบวงอีกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้น้องอยู่ใน ค่าย MT Poker นะทุกคนนะรอบนี้คือน้องพกทุนมา250เท่านั้นนะทุกคนนะรอบนี้ก็ขยับทุนมานิดมาหน่อยนะขอเลือกไปที่ห้องสนามขั้นกลางก่อนละกันเพราะว่าห้อง3นะเพราะว่ารอบนี้ก็คือทุนมาหนานิดนึงนะทุกคนนะแต่ไม่หนามากนะปานกลางค่ะทุกคนค่ะ250นี้มาดูกัน อ่ะประเดิมเลยที่30นะทุกคนนะ ป้างหู
ไพ่ 9
อันแรกก็ป๊อกเก้าเลยนะทุกคนนะโอ้โหไม้แรกก็คือสวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะเกมนี้ก็คือเล่นง่ายเล่นไวนะคะทุกคนค่ะเล่นกับคนจริงไม่มี AI นะคือรอบวงเลยโอ้เจ้าศูนย์แต้มกินแบบสวยๆเลยทุกคนเอ้ยเกมนี้แทงขั้นต่ำเพียง2บาทนะแต่รอบนี้สีมาห้อง3นะเอ้ย50เลยเอ้า4แต้ม4แต้มไม่อยู่นะทุกคนนะเรียกต่อโอ้โหเรียกต่อเรียกแหม่มมาทำไมอ่ะอ้าวเจอ
4 แต้ม
เจ้าเก้าหลังนะ จอดเลยนะรอบนี้เราจอดนะทุกคนนะให้เจ้าไปนะเพราะว่าเจ้าเก้าหลังนะทุกคนนะโอ้โหเกมนี้เล่นง่ายเล่นไวค่ะทุกคนค่ะ เล่นในมือถือนะทุกคนนะเป็นเกมออนไลน์นะทุกคนนะ50เหมือนเดิมขอไล่50ก่อนแล้วกันค่ะโอ้โหป๊อก 8ชน
ไพ่ 8
ป๊อก8ชนกับเจ้าอีกแล้วนะโอ้โหทำไมเจ้าไม่7แต้มล่ะแม่จะได้กินฟาดเรียบเลยมา ไปกันต่อ โอ้โห รอบนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมายค่ะค่อยๆไล่ไป6แต้มเหรอเดี๋ยว6แต้ม เรียกโอ้โหเรียกคีมาทำไมนะอ้าวสวยนะทุกคนนะเจ้า5แต้มเราฟาดไปแล้วนะทุกคนนะอุ้ยกำไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองนี่จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ
6 แต้ม
@gw24 จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำนะคะโอ้โหรอบนี้ไปที่100เลย ปั้งอุ้ย6 7เหรอเรียกเลยค่ะทุกคนค่ะขอ5ไม่5ก็8นะโอ้โห3มาทำไม6แต้มโอเคสวยเลย6แต้มก็สวยนะโอ้โหกำไรรอบนี้คือฟาดมาหน่อๆเลยนะทุกคนนะ
6แต้ม
โอ้เอาละอุ้ยข้างๆนี่ straight สวยนะคน เอาไงอ่ะสวยรอบวงเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้โหไม้นี้จุกๆไปเลยนะเจ้าโดนถล่มยับนะโอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเจ้าเนาะ สวย4แต้มเรียกไม่สวยแล้ว ขอ5อีกสักตัวหนึ่งโอ้โห4แต้มอุ้ย
4แต้ม
โอ้โหเจ้า straight ทุกคนเออเจ้าเลียงด้วยโอ้โหแจ็คแหม่มคิง โอ้โห3เท่าเลยทุกคน เกือบหลับแหละรอบนี้ก็ต้องตีคืนแล้วแหละทุกคนเอ้ย5เลย เหลือทุนอยู่70นะทุกคนนะตอนนี้6แต้มภาวนาให้เจ้า 6อ่ะเจ้าก็6ด้วยอ่ะชนเจ้าอีกแล้วนะทุกคนนะโอ้โห
6 แต้ม
เกมนี้เล่นง่ายนะทุกคนนะไม่ต้องดูตักแดดนะทุกคนนะเล่นในมือถือออนไลน์ค่ะทุกคนค่ะอยากเล่นเมื่อไหร่หยิบขึ้นมาเมื่อนั้นค่ะทุกคนค่ะ อยู่บ้านก็เล่นได้นะอยากเล่นเมื่อไหร่ก็โอ้โหเมื่อกี้5แต้มก็สวยแล้วเรียกมา4แต้มอ้าวสวยอีกแล้ว
4 แต้ม
เจ้า3แต้มค่ะทุกคนค่ะเอ้ยเราต้องไล่กลับคืนมานะ รอบนั้นก็คือเจอโอ้โหคูณ3ไปเรียมเนาะเซียนโอ้โหจำหนับเลย ตอนนี้ตรงนี้คือสู้ไม่ถอยแล้ว เพราะว่าต้องเรียกคืนมาอุ้ยก้าวหลังสวยเลยนั่นสวย
9 แต้ม
ไล่กลับมาแล้วนะ ทุกคนนะอุ้ยเกือบเท่าทุนละเกือบได้ทุนแล้วค่ะทุกคนค่ะรอบนี้ก็กินรอบวงอีกแล้วเจ้า2แต้มนะ โอ้โหเราจะกลับมาพังงาดกันอีกครั้งนะ รอบนี้ก็2เลยเต็มเหนียวไปเลยสิ
ไพ่แปด
โอ้โหป๊อก8สวยงามเวอร์ เอาละค่ะกลับมาแล้วนะโอ้โหเจ้าเก้าหลังไม่เป็นไรเราป๊อกแล้วนะทุกคนนะอุ้ย ได้กำไรแล้วกำไรเรามา150แล้วนะทุกคนนะโหอย่างสวยอะรอบนี้ โหอีกสักไม้หนึ่งละกันสวยอีกไหมโอ้โห6แต้ม2เด้ง สวยแล้วนะทุกคนนะ เอาอีกก็ได้หรือยังไงอะข้ามแล้วกัน พอแล้วกันอุ้ย
หกแต้ม
6 แต้ม2เด้งสวยมากแม่ โอ้โห คูณ2อ่ะทุกคนเอ้ย กำไรตอนนี้ก็คือไหลลื่นนะทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองนี้จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ @gw24 จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำเหมือนเดิมรอบนี้ก็คือฟาดไปเลย5เลย5อุ้ยป๊อก 8เอ้ยป๊อก9
ไพ่เก้า
2เด้ง โอ้โหสวยเลยดอกนี้โอ้โหแบบทุ่มสุดตัวโอ้โห กำไรหน่อๆฟาดมาบวกมาอีก744บาท เจ้าพระคุณลุนช่องนะทุกคนนะโอ้โหสีเอาทุนมา250ตอนนี้ บวกมาแล้วอ่ะ 1,527นะทุกคนนะโอ้โหกำไรก็ประมาณ 1,200นะทุกคนนะโอ้กำไรนี่คือ 1,200 คือนอนๆเลยทุกคนค่ะปิดจบด้วยป๊อก9 2เด้งนะทุกคนนะโอ้โหสวยเกินไม้นี้ห้องนี้สวยมากเลยห้อง3สำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองนี่จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆไปลิ้มไปลองไปตามด้วยว่ารอบนี้คือหมานมาก สีฝากกดไลค์ถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะส่วนใครอยากลิ้มอยากลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สีไปก่อนแล้วจ้าเดี๋ยวไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ